อ้าว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับก่อนในกล้อง
สวัสดีค่ะก่อน
พี่โย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ วันนี้เราจะพากันมาเที่ยวคาเฟ่นะคะ
ใช่ค่ะ
พอดีวันหยุดหิวข้าว ก็เลยต้องออกมาหาอะไรกินกัน วันเย่ เย่
เย้
ใช้ระยะเวลาในการเดินทาง 5 นาทีนะคะ มาคาเฟ่
ใช่
คาเฟ่อะไรนะ
ใช่
เมซอง
วันนี้เรา
ไอ
อะไรทุกอย่าง
อะไรเมซองเนี่ยแหละค่ะ
โอ้
เดี๋ยวไปอัปเดตกันอีกทีนึงนะ เพราะว่าแม่ก็มาแบบมึนๆ
ไม่เลย
มันเป็นเรือนไทยริมน้ำนะคะ เปิดเป็นคาเฟ่ มีเครื่องดื่ม มี เบเกอรี่ แล้วก็น่าจะมีอาหาร มีของทานเล่น อาหารว่างนะคะ เดี๋ยวตรงนั้นแหละ กลับรถตรงนี้ได้ปะ บ้านนี้ work จัง แบบโอ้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 ต้นไม้น่าจะโดนเฉี่ยวเยอะ เดี๋ยวนะ บ้านอยู่ริมน้ำใกล้บ่ออ่ะ ริมคลองใกล้บ่ออ่ะ คือแบบ ที่มากเลยอ่ะที่เรา
ว้าว
นี่แล้วก็แบบไม่ต้องมีห้องเลยเนาะก็คือเข้าไปแล้วก็นอนกันเลย
บ้านน้อยหลังนี้
อยู่ดูดิคือแบบ บ้านน่ารักไหม คือเข้าบ้านปุ๊บก็นอนเลยนะ เพราะว่ามันไม่มีห้องอะไรแล้ว แม่ดูแล้ว เป็นบ้านน้อยน่ารัก มากๆเลย
เดี๋ยวตรงนี้ปะ
ใช่ค่ะ เข้าไป
อันนี้มันที่ทำงาน
อันนี้คือทางเข้านะคะ
ใช่ครับ
สังเกตได้มันจะมีที่นี่จะมีบึงบัวอยู่ด้านข้าง
จะมีดอกบัวครับเนี่ย
ข้างๆเลย
ดอกบัว
ทางเข้าก็จะแคบหน่อยนะ แต่ว่า
บัวเต็มเลย
เรามาบรรยากาศด้วย เรามา
อาบน้ำมา
สูดอากาศธรรมชาติ มีต้นไม้ร่มรื่นมากๆเลย
จอดตรง
ตรงนี้
สวยมากค่ะ
ไปยืนตรงโน้นดิถ่ายให้มันสวยๆ
3 4
ไม่3 4หรอกนี่มาดูนี่
ดูข้างบนกันค่ะ
เราอยู่ที่ไหนกัน
เราอยู่ที่บ้านเรือนไทยนะคะ
ชื่ออะไรนะ บ้าน
ไม่รู้
เรือนไทยริมน้ำ
เรือนไทยริมน้ำแต่ชื่อฝรั่งเขามีนะ
ชื่อว่า ตืด โยก
ชื่อว่า
เจ เจขึ้นไปถ่ายกับป๊าป๊าหน่อยดิ
เจเอากางเกงในไปดม
<laughs> อ้วน
อุ๊ยอุ๊ยแก้วแตกลูกโอ้ไป
ไปหยกปะ ปะนำหน่อย
แค่นี้ทำไมต้องหงุดหงิดด้วยอ่ะไม่ให้แม่เล่นด้วยเหรอ
เมซอน มาเมดคาเฟ่แอนด์สตูดิโอค่ะ
แม่เล่นด้วยเฉยๆนะถ้าไม่ให้แม่เล่นด้วยก็บอก
ครบ นี้เป็นบรรยากาศภายในร้านนะครับ สบายครับนั่งสบายครับ สวย
นอนนี้ นอนดีๆนะ เดี๋ยวขาออกมาจากเก้าอี้นะเดี๋ยวโดนขา
อันนี้ริมคลอง เดี๋ยวเราไปถ่ายริมคลองอีกทีหนึ่ง
อยู่ด้านบน
ด้านข้างเป็น ระแนงไม้ไผ่นะครับต้นไม้
มาให้หยกดูน้องมาหยกพูดไม่
รูปพระเจ้าอยู่หัวร9นะครับ
ที่แบบตรงนี้นะคะ มาค่ะก็จะเป็น ชั้นวางหนังสือค่ะ สวยมาก มีไวโอลินด้วยค่ะ
พี่หยกพาชมนะครับ
มานะคะทุกคน ตรงนี้นะคะก็จะเป็นห้องลองชุดค่ะมีเสื้อผ้าเต็มไปหมด คือเราสามารถหยิบชุดมาลองได้นะคะ ตรงนี้มีเครื่องประดับด้วยค่ะ แล้วก็ตรงโน้นจะมี เป็นเสื้อผ้าเด็กค่ะ ตรงนี้จะเป็น
หยกเคยใส่ใช่ไหมอะตอนเด็กๆอะแบบเนี้ย
ใช่ค่ะ
เป็นเหมือนเจ้าหญิงเลยใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ ชอบมากค่ะ แล้วก็ตรงนั้นก็จะเป็นหมวก
ตรงไหนเอ่ยนี่
มีรองเท้าให้ลองด้วยค่ะทุกคน มีกระจกบานใหญ่ๆด้วยนะคะ
Okay.
ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นโทรศัพท์แบบพวกโบราณเขาใช้กันนะคะทุกคน พวกแบบ โบราณอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ของเก่าแก่มาก
ชอบไหม สไตล์เนี้ยเหรอ
ชอบมากเลยค่ะ แบบเรือนไทยเลยนะคะ เหมือนมากเลยค่ะ ตรงนี้จะเป็นรวมกล้องเลยค่ะทุกคน มีกล้องหลายชนิดมากแล้วก็เยอะมากค่ะ แล้วเก่าด้วยนะคะทุกคน คือใช้ไม่ได้แล้ว ตรงนี้นะคะเป็น เรื ไทยเนี่ยเหมาะกับการสำหรับ งานแต่งได้นะคะทุกคนคือสวยมาก นี่มี ที่ใส่แหวนด้วยนะคะ แต่ไม่มีแหวนค่ะ เพราะว่าไม่มีใครมาแต่ง ก็จะไม่มีนะคะ ตรงนี้นะคะก็เป็นโซฟาค่ะให้ นั่งถ่ายรูปนั่งเล่นอะไรอย่างนี้ค่ะ ส่วนด้านนอกนะคะก็จะเป็นเหมือน วิว ถ่ายรูป บรรยากาศดีมากเลยค่ะทุกคนสดชื่นสุดๆเลยค่ะ
ย้อนแสง
เป็นตรงนั้นก็เป็นเรือนไทยนะคะ เดี๋ยวเราไปรอดูอาหารกันนะคะทุกคนว่ามันจะมีอะไรบ้างแล้วก็ จะอร่อยแค่ไหนนะคะไปดูกันค่ะ นี่นะคะหยกสั่ง เป็น ข้าขนมจีนแกงเขียวหวานปลากายค่ะ เดี๋ยวจะมาลองชิมให้ทุกคนดูกันนะคะ เราต้องเอาอัญชันออกก่อนนะคะ เข้มข้นหวานมากค่ะทุกคน คืออร่อยค่ะ
นี่ ยืดตัวให้มันตรงๆหน่อย เมื่อกี้จับ
พี่ถ่ายวิดีโอนะ
เอา บอกให้สร้างภาพเป็นรูปภาพ
อ่ะ
แยกแยะไปนี้
เอายัง อ่ะ
นี่ดูนาฬิกาทรายดิ
อ่ะหนึ่งสอง หนึ่งสองสาม หันมาพอดีเลยเป๊ะเลยหนึ่งสองสาม หนึ่งสอง สาม
ของครอบครัวนะ
เจ๊ขี่ม้าโยกไหมลูกเนี่ยม้าโยกหนูขี่ไหม
ขี่ไปแล้ว มาถือให้ป๊าป๊าดูหน่อยดิ เราจะกินอะไรกันดีอะไปดูที่ตู้กันไหม รู้สึกว่า มันอิ่มแล้วแหละแต่ว่าอยากกินอีก
ไหนที่จะกินอันไหน
อันนี้น่ากิน
ไหนอะ
ฉันถามว่าอันไหนน่ากิน อ๋อฮันนี่โทส
โทส
ใส่น้ำผึ้งแล้วก็ เป็นชิ้นชิ้น crumble
อื ม
lime crumble กับน้ำผึ้ง
เออเอาไหมอะ
เอาจะกินเลยไหมหรือว่าเดินย่อย
เดินเล่นก่อนแป๊บนึง
เดี๋ยวก่อนแล้ว มาเล็งของกินก่อน
ได้ครับ
ป๊าป๊าขอเสียงหน่อยป๊าป๊า
ค่ะ ป๊าบอกค่ะ
ครับ
โอ้ยอันนี้เขาเรียกว่าอะไรอะคะ อันเนี้ยอันเนี้ยคือ
จ๋าอันนี้ดอก อะไรดอกไม้แห้งดอกอ้อหรือเปล่าน้องก็ถามตรงข้างหน้าเนี่ย ดอกเหลาครับ
มันร่วงไหมมันร่วงไหม
มันไม่ร่วงไม่หลุดใช่ไหมคะ
ก็ลมพัดแรงๆถ้านานๆเข้าก็จะมีปลิวเหมือนกันครับช่วงแรกๆก็
อ๋อ
เหมือนที่บ้านเราป่ะที่บ้านเรา
ตามกาลเวลา
ใช่แล้วแต่เวลา
ที่มันแบบปลิวมาเรื่อยๆอ่ะ
อยู่ทางเหนือ สั่งมาจากพวกชาวเขาเนาะทางเหนือ
อ๋อ โอ้
อยู่บนดอย
ดอกหญ้าหมดอยู่บนดอย
มันจะมีแค่ปีละครั้งค่ะ
เหรอคะ
ช่วงหน้าหนาว
เราแต่งบ้านสวยมาก
ใช่มาแต่งบ้านหน่อยเดี๋ยวนี้เยอะ
อืม แต่ว่า
สวย
เลยครับ
มันอยู่ได้นานเลยเหรอคะ
สวย
ไม่นาน เพิ่งประมาณ เริ่ม
แต่มันก็อยู่ได้ปีหนึ่งเลย
ครับ
ประมาณปีหนึ่ง
กลัวเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลง
ลง
สำรวจ
ไม่แน่ใจแล้วก็กลัว
อยากดูน้องด้วยนะ
ระวังจะลงน้ำเลยนะ
ค่ะก่อนขึ้นนะคะ กรุณาถอดรองเท้าด้วยนะคะเพราะว่าเราขึ้นบ้านเรือนไทยนะคะ
เออ